สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้นางรำมาจากบ้านแม่นกนะคะ ยิ้มสวยๆ อันนี้คือหลานแม่นกนะคะนี่ คนนี้หลานแม่นกนะคะ นี่นะคะ น้องกุ้งหลานแม่นกนะคะ ก็รำด้วยนะคะ
สวยสวย
สวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจุดธูปบอกปู่
นางรำมากับแม่นกนักเองนะคะ
รำสวยกันทุกคนเลยเนาะ
ตอนผ้าป่าไปก็รำบายศรีสู่ขวัญให้คณะผ้าป่านะคะ
นี่ยัง นู่นน่ะกระถาง
ชาวบ้านก็มาเยอะเลยนะคะ
นี่ตรงนี้ก็มีไฟนี่ ครบยังลูก
เที่ยง
จุดนั้นก็มีทุกจุดลูกนู้นตรงโน้นก็มี
เดี๋ยวมั้งไม่ได้รำแล้วมั้งมันแดด
จะรำอีกไหมแม่
จุดธูปบอกพอแล้วจุดธูปบอกปู่จบแล้ว ร้อนเอาไว้โอกาสหน้าถ้า FC คนไหนหน้าได้คือเสาร์อาทิตย์แต่จะช่วงเย็น
ค่ะ
เด็กต้องเรียนสุด
ใช่
ทุกคนเรียนหมดทุกคนอือฮึ
ช่วงเย็นจะ
มีอยู่คนนึงอันนั้นเรียนจบแล้ว คนอยู่ข้างบนน่ะอันนั้นจบแล้ว
ค่ะ รำสวยทุกคนนะแม่
จ้าเดี๋ยววันที่10จะมาอีกนะคะ 10 ธันวาเหรอคะ 10 ธันวา
ชุดก็สวยสวยมาก สวยมากชุดก็สวยแต่เสียดายวันนี้
มากเลย
มาลำตอนเที่ยงด้วย
วันนี้มันร้อน มันต้องไปคำชะโนดอีก
เอาเที่ยง ได้ยินไหม
อยากพาน้องๆไปคำชะโนดอีก
เที่ยงนะอ่านเที่ยงนะมันได้เต็ม
โอ้จะไปคำชะโนดบ่
คำชะโนดแล้วก็
ไปบ่ยายหมอนตามไปอยู่บ่
ตามก็ต้องไปนอนบ้านเด้อครับรถไปเอง
ไปคำชะโนดนี่แล้วแล้วก็ขึ้นมา
บอกไว้ก่อน
ก็คืนมาพี่แล้วเนาะ
บอกไว้ก่อนไม่ได้กลับมานะจ๊ะ
ถ้ารำช่วงเช้าๆน่า
ก็กลับมาเอง
แม่รถพี่สมรแล้วก็
จะอากาศดีมากรำ
เพราะ
กลับมาเอง
สวยมากเลยนะ
ว่าเช้าต้องออกจากบ้านตี 3ค่ะ
ค่ะรำสวยมากเลยค่ะแม่
ต้องนี่เน่มช่างถ้าได้ช่างเหมือนกับที่เราไป วัดน่ะ
โอ้แต่นี่ก็ยังสวยแล้ว
เออนี่แต่งก็สวยเพราะเราสวยเนาะ
อันนี้ช่างสมร
โอ้ยเราสวยอยู่แล้วสวยข้างในข้างนอกออกมาเลยเนาะ
อันนี้ช่างสมรกับช่าง
ไปลูกไปหาน้ำกินข้าว
มัวมัวกันเอง
เมนูตัวอย่าง
ก่อนเดี๋ยวเราไปต่อ
น่ารักมากเลย
ไปกินข้าวกินน้ำลูก
สมรชาแนลซาลอนนะคะ
แพงหลาย
ยอดเลย
ทำให้แต่งผมทำผมแต่งหน้าให้นะคะ
แม่นกจัดเต็ม
สองพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวแป้น้ำแข็งใส่นะคะ แอนนะคะวันนี้นะคะ ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอตั้งนานแล้วยายสมร
โอ้ยขอบคุณค่ะนะคะนี่เมนู
จ้ะเดี๋ยวทำให้เด็กก่อน
ค่ะทำให้เด็กเลยนะ โอ้ยขอนั่งกินก่อนได้ไหมนี่ร้อนมาก
จะถ่ายรูปหรือว่าจะรำ
เอาปกมาปก ไอ้ยายสมอนไปเขาถ่ายให้ยืนปกยังไม่จ้องอะไรอยู่ตรงนี้
ถ่ายอยู่นี่ไง
ไปแบบบอกเขาถ่ายแป๊บนึงอ่ะแอนลูก
สวยงามมาก
ขอบคุณค่ะ
น้องต่อไปคำชะโนด
นี่นะคะก็จะเดินทางไปคำชะโนด
เดินทางปลอดภัยค่ะลำสวยๆนะลูกนะกินข้าวนะจะได้ไม่เป็นลม
นางรำก็ จะไปคำชะโนดต่อนะคะอันนี้ก็คือหลานสาวแม่นกนะคะนี่คนงามนะคะนี่น้องกุ้งนะคะ น้องกุ้งนี่คือหลานสาวแม่นกเลยนะคะนี่
ที่มากับแม่นกเหรอคะ
ใช่เป็นหลานสาวจริงๆเลยนะคะนี่ คนสวยนะคะ
ถ่ายแต่คนอื่นไง
เอ๊ะถ่ายยายเหรอ
ยายสวย
ยายสวยอยู่แล้ว ยายสวยตรงไหนรู้ไหม สวยตรงเหี่ยว
สวยไปหมดแล้ว
<laughs> สวยไปหมด
สวยไม่เหลือแล้วสวยไปหมด
สวยจนไม่เหลืออะไรแล้ว
ยายหยิบความหวานปะ
ของกินคาอยู่นั่นนะ ตอนนี้แอนก็ขายดีนะคะ แม่นกก็มาช่วยอุดหนุนน้องแอนนะคะ
จ้าขอบคุณ
ขายดีขายดีนะ แอนคนงาม บริการถึงที่ส่งเอง สวยด้วยนะ สวยและใจดีนะคะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะให้กินฟรีนะ
ยายสมอนชมอีกแล้วอ่ะมา
นี่นะคะ เนี่ยมีของแถมด้วยนะคะ ของยายนะ ของแถม เพราะว่ายายกินไปแล้ว
แถมน้ำแข็งให้ยายฮะ แถมน้ำแข็งให้ยาย
นี่นะคะ
แถมน้ำแข็งให้ยายครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมของแถม อะไรคะแม่ จ้า มีอีกเยอะ ถ้าใส่ได้จะมาให้อีก ไม่ มันมีแบบนั้นเยอะ มีเยอะ เดี๋ยวจะเอามาให้ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ของแถมนะ เพราะว่ายายอันแรกยายกินเสร็จแล้ว ทีนี้มันยังเหลืออก ก็เลยบอกว่าขอแถมหน่อย ทั้งแจกทั้งแถมนะร้านนี้ ทั้งแจกทั้งแถม ใจดี
อืม
ชื่นใจ
ชื่นใจคือ
ชื่นใจเพราะว่าของฟรีกินแล้วอร่อย
นางรำเหลืออีกสองแล้วลูก
แซ่บเป็นแซ่บเด้อพี่น้องเลย